สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง คลิป Random นี้มาในหัวข้อ ใครที่คิดถึงคุณมากที่สุดในตอนนี้ ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ ช่วยบอกด้วยเถอะค่ะ เช็คพลังงานของคุณสิบใบนะคะ ห้าเหรียญค่ะ Five of Pentacles Three of Cups สามถ้วยค่ะ หกไม้เท้า Six of Six of Wands Two of Swords สองดาบค่ะ หกถ้วย Six of Cups สี่ถ้วย Four of Cups Three of Pentacles สามเหรียญ สามเหรียญมาคู่กับสามถ้วย สามไม้เท้า Three of Wands มีพลังงานของเลขสามมาสามใบ คุณน่าจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเลขสาม Soulmate โอเคค่ะ Ace of Swords หนึ่งดาบ Ace of Cups โอเค เข้าใจแล้วค่ะ จักรวาลนำสารมาบอกอัน ในเช้านี้ โอเค หากในตอนนี้คุณเลือกเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่เป็น Toxic Relationship คุณอาจจะกำลังเจ็บปวดเสียใจรู้สึกทุกข์ใจ หากคุณอยู่ในสภาวะที่จมดิ่ง ขอให้คุณก้าวออกมาค่ะ เพราะอันเห็นพลังงานดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิต กับความรักของคุณ คุณอาจจะเป็นคนในราศีกัน มังกร พฤษภ ธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน หรือคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีไพ่เลขสามออกมา คุณอาจจะเกิดเดือนมีนาคม ดาวศุกร์ดาวจันทร์ ราศีมีน เกิดเดือนมีนาคม อาจจะเกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของราศีมีน หากในตอนนี้คุณต้องตัดสินใจ คุณยังลังเลหรือไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ที่คุณกำลังคบอยู่ คุณอาจจะกลายเป็นมือที่สามโดยที่ไม่รู้ตัว หรืออาจจะมีมือที่สามเข้ามาแทรกแซงความรักของคุณ คุณรู้สึกเสียใจเจ็บปวดและก้าวเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า ทันทีที่คุณก้าวเดินออกมาจากความสัมพันธ์ จักรวาลจะนำความรักดีๆมามอบให้คุณ คุณมีพลังงานของการ move on และการเริ่มต้นใหม่ ที่กำลังจะเกิดขึ้น อันมองว่าในช่วงเวลา หนึ่งถึงสาม เดือน ไม่เกิน สาม เดือนนี้ คุณน่าจะได้พบกับคนที่เป็นคู่โซเมตของคุณ ซึ่งอาจจะเป็นคนในราศีมังกร หรือราศีกัน ธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรือตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในราศีธาตุดิน แล้วคู่ของคุณอาจจะอยู่ในราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก อันเห็นว่าเขาจะเข้ามาหยิบยื่น ความรักดีๆให้กับคุณนะ พลังงานความรักความ ความรักที่เป็นความรักที่แท้จริงจากใจ ความจริงใจในความรัก มิใช่ความเสน่หาลุ่มหลง แต่เป็นความรักที่ออกมาจากใจ ออกมาจากสีหน้าแววตาท่าทาง เขาตั้งใจที่จะมอบความรักนั้นให้คุณ และจะต้องเป็นคุณคนเดียวเท่านั้น คนคนนี้มีหน้าที่การงานมีเงิน มีสมบัติพัสถาน มีความพร้อมที่จะดูแลปกป้องชีวิตของคุณได้อย่างดีและยอดเยี่ยม พลังงานของเขากำลังที่จะเข้ามาหาคุณ หรือบางท่าน บางเคสอาจจะได้เจอแล้วในตอนนี้ อันมองว่าคุณกับเขาจะมีการคบกัน ค่อยๆขยับความสัมพันธ์จนถึงได้มีการคอมมิตเมนต์ มีการประกาศข่าวดี มีการได้เฉลิมฉลอง มีการมั่นหมาย มีการแต่งงานกันเกิดขึ้น ในช่วงเวลาที่จะถึง นับจากนี้ไป หนึ่งถึงสาม เดือน อย่างน้อยคุณจะได้เจอเขา คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าคุณมีความผูกพันกับเขาอย่างประหลาด มีความรู้สึกหัวใจคุณ คุ้นเคย รู้สึกว่าคุณคุ้นเคยกับเขา คุณอยู่กับเขาและคุณสบายใจ คุณรู้สึกโล่งโปร่งสบาย ใช่ค่ะ เพราะเขาเคยเป็นครอบครัวของคุณมาก่อน เขาเคยเป็นคนรักคู่รักของคุณมาก่อน คุณจึงรู้สึกแบบนี้ ความผูกพันที่ยาวนาน ความรักที่คุณเคยมีให้กัน คุณเป็นคู่โซลเมท คู่ที่มาตามหากันในชาติภพนี้ เป็นคนเก่าๆจากอดีตชาติ พลังงานนี้กำลังจะมาถึงคุณ คุณอาจจะรู้สึกปกป้องตัวเองในครั้งแรกและไม่แน่ใจในครั้งแรกที่ได้เจอเขา แต่ทรายสัญญาณบางอย่างจะบอกคุณ เดี๋ยวเรามาดูว่า แล้วพลังงานตัวตนของเขาคนนั้น คนที่คิดถึงคุณมากที่สุดในตอนนี้ เขาเป็นใคร เขาอยู่ที่ไหน เขาอาจจะอยู่มุมใดมุมหนึ่งของโลกของจักรวาลนี้ก็เป็นได้ อาจจะเฝ้าครุ่นคิดคิดถึงคุณ เฝ้าคิดถึงใครสักคนที่เขารู้สึกว่าเขาผูกพัน The Death สามถ้วย เจ็ดถ้วย เขามีพลังงานของเลขเจ็ดและเลขสาม อาจจะอายุ สามสิบเจ็ด ปี ยี่สิบเจ็ด ปี ยี่สิบสาม ปี สามสิบสาม ปี สามสิบเจ็ด ปี ประมาณนี้ Queen of Swords แปดไม้เท้า Ace of Wands ได้ไพ่ใบเดิมใบเดียวกับคุณ Six of Swords หกไม้เท้า Two of Pentacles สองเหรียญ อืม เขาเป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณ ห้าดาบ Five of Swords Page of Cups The Tower ปิดท้าย The Death The Tower ก็มาสี่ไม้เท้าไพ่ใบเดียวกับคุณนะคะ Four of Swords ไพ่ใบแรกและไพ่ใบสุดท้ายเป็น The Death กับ The Tower พลังงานของเขาณตอนนี้ ถ้าหากในตอนนี้เขากำลังคบกับใครคุยกับใครอยู่ เขาจะตัดจบ เขาจะจบความสัมพันธ์นั้น แบบไม่เหลือเยื่อใย แบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น แล้ว เขาจะไม่ยอมให้ใคร ใครที่พยายามจะเข้ามาในชีวิตของเขา ในตอนนี้เขาปฏิเสธ เขาปฏิเสธความรักหรือ หรือใครที่จะเข้ามาในชีวิตเขา เขาไม่ยอมให้ใครเข้ามา เพราะในหัวใจของเขาตอนนี้ มอบให้กับคนเก่าๆ คนที่เขาเคยรู้จักมาก่อน คนที่เคยเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนสนิท เป็นเพื่อนในกลุ่มก๊วนแก๊งเดียวกัน เป็นคนที่เคยรู้จักกัน อยู่ในชีวิตของกันและกันมานาน เขาเก็บหัวใจไว้ให้คนคนนี้ เขาอยากจะนำความรัก ที่เขามีอยู่ หัวใจแห่งความรัก นำมามอบให้กับคุณ คนคนนั้นอาจจะเป็นคุณ ถ้าหากเขาจะต้องมีครอบครัว หรือจะต้องมีคนรัก มีภรรยา มีสามี คนคนนั้นจะต้องเป็นคุณ หนึ่งเดียวที่เขามอง คือคุณ เขาอาจจะเป็นคนในธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ ธาตุลมมิถุนตุลกุม มีพลังงานของธาตุดินและธาตุลม เขาปกป้องหัวใจตัวเองมากเลยนะคะ เขาไม่ยอมให้ใครเข้ามา มีคนจะเข้ามาในชีวิตของเขามากมาย เหมือนกับเขามีเสน่ห์ มีพลังงานแห่งการดึงดูด บางท่านอาจจะเป็นคนที่มียศตำแหน่ง มีฐานะทางการเงิน มีโปรไฟล์ที่ดี แต่ดูสิคะ เขามั่นคงกับคุณ เขาต้องการเพียงแค่คุณเท่านั้น ใครจะเข้ามา ยังไงเขาก็ไม่ต้องการ เขาไม่เปิดรับ คุณเป็นแสงสว่าง เป็นสิ่งเดียวที่เขาต้องการ เป็นสิ่งเดียวที่เขามองมาเสมอ เป็นสิ่งเดียวที่เขาอยากจะเก็บไว้ เป็นคนเดียวที่เขาอยากจะมอบความรักให้ อยากจะแสดงความรัก อยากจะพูดทำทุกอย่าง ที่คนคนหนึ่งจะให้ได้ จะมอบให้ได้ เขาอยากให้ความรักกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูว่า แล้วคุณกับเขาจะได้ลงเอยกันไหมคะ คุณกับเขาคนที่คิดถึงคุณมากที่สุดในตอนนี้ คุณกับเขาจะได้ลงเอยกันไหม Queen of Cups การเก็บกอดความรักไว้อย่างแน่นเหนียว ความรักที่ตกผลึกตกตะกอนแล้ว ไพ่ใบเดิมสามเหรียญ น่าจะเป็นคุณและเขาที่เปิดมานะคะ ไพ่ออกมายืนยันพลังงานว่าเป็นคนที่อันเปิดมาจริงๆ เป็นคนในชีวิตของคุณ เก้าเหรียญ ใช่ค่ะ พลังงานออกมายืนยันค่ะ สองเหรียญ Two of Pentacles เป็นคนเก่าๆจริงๆค่ะ อืม อันขนลุก เป็นเพื่อนเก่าๆ เป็นคนที่รู้จักกับคุณ เป็นคนที่อยู่ในชีวิตของกันและกันมาเนิ่นนาน อุ้ย อันขนลุกค่ะเพื่อนๆพี่ๆ อุ้ย King of Swords อืม พลังงานจักรวาลส่งมาให้อัน มาบอกอัน ตอนนี้ยังขนลุกไม่หยุดเลยนะคะ ห้าไม้เท้า ขนลุกขนพองค่ะ The Hermit ราศีกันย์ ธาตุดินมังกรพฤษภกัน เขาหรือคุณอาจจะเกิดเดือนกันยายน ราศีกันย์ ลัคนากันย์ ธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ พลังงานของธาตุดินมาสูงมาก ธาตุลมมิถุนตุลกุมก็มานะคะ Page of Cups ตอนนี้พลังงานออกมาชัดเจนว่าเป็นคนในราศีกันย์ เกิดเดือนกันยายน Four of Pentacles สี่เหรียญ Nine of Pentacles หนึ่งเหรียญ อัศวินเหรียญ ใต้ไพ่เป็น Page of Wands คุณจะได้มีการเริ่มต้น ไพ่ใบเดิม Empress Empress กับ เอ่อ Hermit เป็นไพ่ที่ตอกย้ำ สองรอบสามรอบ เขามี energy ของราศีกันย์ ลัคนากันย์ คนที่เกิดเดือนกันยายน มีดาวศุกร์ดาวจันทร์อยู่ในราศีกันย์ เป็น Empress เป็นคนสวย สง่าผ่าเผย หน้าตาดี มีมารยาท มีบุคลิกที่ดี มีความเก่งกาจฉลาดเฉลียว มีความเป็นแม่ มีความอ่อนน้อมอ่อนโยน หรืออาจจะเป็นราศีกรกฎที่อันเห็นนะคะ กับธาตุลมมิถุนตุลกุม แต่โดดเด่นที่พลังงานของราศีกันย์ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็ตามหรือคุณเป็นผู้หญิง พลังงานนี้คือราศีกัน มาแรงมาก คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ กับคนคนนี้ เขาเก็บหัวใจไว้ให้คุณ รอเพียงแต่คุณ ไม่ว่าความรู้สึกเขาจะเคยทุกข์เคยกังวลเรื่องคุณมากอย่างไร อาจจะเคยน้อยใจผิดหวังเสียใจ ในการที่คุณอาจจะยังไม่รับรักเขา ในการที่คุณอาจจะยังไม่เข้าใจความรู้สึกของเขา หรือในคำพูดของคุณการกระทำที่คุณตั้งดาบกับเขา ซึ่งคุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนเก่าๆ เป็นเพื่อนเก่าในชีวิต ไม่น่าที่จะไปด้วยกันได้ ไม่น่าที่จะหาจุดลงเอยกันได้ ไม่น่าที่จะเป็นเขาคนนี้ที่เป็นเพื่อนของคุณมานาน เป็นคนที่คุณรู้จักในชีวิตมาเนิ่นนาน ทำไมนะช่วงเวลาที่ผ่านมาเนิ่นนาน คุณกับเขาจึงไม่อาจคอมมิตเมนต์กันได้ แต่มาณตอนนี้ทำไมพลังงานอยู่ๆเด่นชัดขึ้นมา แบบที่คุณเองก็ไม่เข้าใจ แล้วในหัวใจของคุณก็เริ่มรู้สึกขึ้นมา ถึงความรู้สึกให้กับคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆคนนี้ คุณเริ่มรู้สึกถึงความผูกพัน เป็นความผูกพันที่มากกว่าคำว่าเพื่อน เป็นความผูกพันที่เหมือน อาจจะเป็นคนในราศีมีนก็ได้นะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เหมือนว่าคุณกับเขามีพลังงานบางอย่าง ที่คอยดึงดูดกันและกัน ไม่ให้กันและกันหายออกไปจากชีวิต ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ความรู้สึกนั้นไม่เคยเปลี่ยน พลังงานบางอย่าง ดึงดูดคุณทั้งคู่ ผูกพันกันมาเนิ่นนาน ไม่อาจจะรับพลังงานผูกพันนี้จากใคร ต้องเป็นคุณและเขาเท่านั้นที่รู้สึกแบบนี้ต่อกันได้ เขาเองก็ไม่ได้รู้สึกแบบนี้กับใคร คุณเองก็ไม่ได้รู้สึกผูกพันแบบนี้กับใคร เป็นความผูกพันที่ตรงลึกอย่างลากลงจนถึงจิตวิญญาณ ซึ่งอันมองเห็นว่า เขากับคุณเก็บความรู้สึกนี้ให้กันเอาไว้มาเนิ่นนาน อยู่ตรงนั้น เป็นความรู้สึกที่มีให้กันตลอดมา อันมองว่าโชคชะตา กำลังจะบอกคุณว่า คุณถึงเวลาแล้วนะ ที่คุณทั้งคู่จะต้องมีการ commitment กันมากขึ้น คุณทั้งคู่จะไปห่างจากกันไม่ได้เลย หากคุณได้อยู่ด้วยกัน คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตความรัก ต่างคนต่างจะ มาเติมเต็มช่องว่างให้กันและกัน มาทำให้บารมีของคุณทั้งคู่ หน้าตาหน้าที่การงานทางสังคม เลื่อนระดับดีขึ้น จะนำพาความเจริญมาสู่ชีวิตของกันและกัน เป็นคู่ที่จะเข้ามาส่งเสริม เป็นคู่ครอง เป็นคู่ชีวิตที่แท้จริง หาไม่ได้จากที่ที่ใครคนอื่น จะต้องเป็นคุณเท่านั้น จะต้องมีการเริ่มต้น พลังงานนี้จะเกิดขึ้นใน หนึ่งถึงสาม เดือน ยืนยันว่าเป็นพลังงานของเพื่อนเก่าๆ คนเก่าๆในชีวิต แล้วคุณจะหาจุดที่ลงตัวกันได้ คุณจะมา support กัน ขอให้คุณมีความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ